เวลาอยู่บ้านเล่นอะไรกันลูก
ทุกวันนี้ยังไม่ไม่ได้เล่นผมอยู่วัดครับ
อ้าวทำไมอะคะลูก
พ่อแม่ให้มาเรียนครับ ใจจริงก็คิดถึงบ้านตลอดครับ อยากเจอหน้าพ่ออยากเจอหน้าน้องบ่อยๆครับ
แล้วเวลาคิดถึงพ่อแม่ทำไงครับลูก
ขอยืมโทรศัพท์แม่ชีโทรหาครับ
เราคุยกันมานานขนาดนี้นี่ยังไม่รู้เลยน้องภูจะมาโชว์อะไรพวกเราลูก
โชว์เปตองครับ
ทีมงานตั้งชื่อโจทย์นี้ว่าเปตอง hole in one ความยากของโจทย์นี้คือต้องเข้ารูนั้นนะครับ
เข้าหลุมเหมือนกันเหรอ
เฮ้ย เข้าไปแล้วอ่ะ
เด้งออกมา
แต่มันเด้งออกมา โอ้โห
เออ
ดีครับลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรพีพงษ์จันทร์ผาชื่อเล่นชื่อน้องภูครับ อยู่ชั้นป ห้า ครับ โรงเรียนวัดเขาทะมนเรือนวงทอนศรีครับ มาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
น้องภูมากับใครลูกวันนี้
มากับครูครับ
มากับคุณครู
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เหรอลูก
อยู่บ้านครับ
อยู่ที่บ้าน
ครับ
อ่ะทำไมวันนี้ติดงานเหรอลูกถึงไม่ได้มาด้วย
เลี้ยงน้องครับ
อ๋อเลี้ยงน้อง
อ่ะแล้วที่บ้านอยู่กันกี่คนครับ
อยู่กันสี่คนครับ
มีใครบ้าง
มีพ่อมีแม่มีน้องสองคนครับแล้วก็ผมรวมผมเป็นห้าครับ
อ้าว อยู่มาอยู่มาเพิ่มอีกคนแล้ว
เวลาอยู่บ้านเล่นอะไรกันลูก
ทุกวันนี้ยังไม่ไม่ได้เล่นผมอยู่วัดครับ
อ้าวทำไมอะคะลูก
ก็พ่อแม่ให้มาเรียนครับ
อ๋อ
หมายถึงไปเรียนด้วยอยู่วัดด้วยเลย
ครับ
กินนอนอยู่ในวัด
ครับ ผมย้ายมาอยู่วัดได้ปีหนึ่งแล้วครับ เจ้านายพ่อเจ้านายแม่มาฝากไว้ครับ ตอนแรกก็ไม่อยากมาครับ แต่ก็เข้าใจว่าที่บ้านลำบากครับ
เจ้านายของพ่อน้องภูก็เป็นลูกศิษย์ของอาตมา อ๋อตอนนั้นเขาก็ถามว่าถ้าจะพาเด็กมา ฝากไว้ที่วัดสักคนหนึ่งให้เรียนหนังสือนี่พ่อจะรับไหมก็ โอเคก็ตกลงก็ยินดีรับ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเขาจะส่งเงินให้เป็นเป็นเดือนๆครับก็เป็นโชคของน้องภูเขาเพราะลำพังของครอบครัวของน้องภูเขาก็ลำบาก ไม่ค่อยมีสตางค์
อยู่ที่นี่ผมก็ช่วยหลวงพ่อครับช่วยกวาดวัดช่วยยกของ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับ
ค่ะมาช่วงแรกๆนะคะน้องก็ยังจะแบบซึมๆแล้วก็มีร้องไห้บ้างก็คือยังไม่ค่อยร่าเริงอะค่ะแต่พอได้มาเจอเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆก็ดีขึ้นเริ่มร่าเริงขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อท่านก็ฝากมาด้วยค่ะว่าให้ดูแลน้อง ก็จะคอยถามเป็นพิเศษหน่อยค่ะ
พ่อแม่ก็จะมาเยี่ยมเดือนละครั้งครับ ก็มาได้แป๊บเดียวครับ ว่ามันไกลครับ มาทีกันก็เจอแป๊บเดียวครับ เพราะต้องรีบกลับครับ เดี๋ยวมันมืดครับ ใจจริงก็คิดถึงบ้านตลอดครับ อยากเจอหน้าพ่ออยากเจอหน้าน้องบ่อยๆครับ
น้องภูลูกแล้วบ้านเราเนี่ยกับที่วัดนี่ไกลกันไหมลูก
อยู่คนละจังหวัดกันครับ
โอ้
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ บ้านเราเนี่ยอยู่เพชรเพชรบุรี
ไม่ใช่บ้านอยู่ประจวบครับ
บ้านอยู่ประจวบอ๋อวัดอยู่ที่เพชรบุรีใช่ไหมลูกอ่ะแล้วทำไมเจ้านายคุณพ่อถึงอยากให้เรามาเรียนตรงนี้ลูก
ครับ
ก็อยากให้ได้มีอนาคต อยากให้ได้เรียนที่ดีๆครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับ
แม่ขายก๋วยเตี๋ยวครับ พ่อทำงานล้างรถอยู่ที่ปั๊มครับ
รายได้ของครอบครัวประมาณเท่าไหร่ลูก
ก็ถ้ารวมๆเดือนหนึ่งก็แปดพันครับ
แต่ห้าคนนะลูกสาม
โอ้โห
อืมแล้วเวลาคิดถึงพ่อแม่ทำไงครับลูก
ก็ขอยืมโทรศัพท์แม่ชีโทรหาครับ
อ๋อยืมโทรศัพท์แม่ชีโทรอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันมานานขนาดนี้นี่ยังไม่รู้เลยน้องภูจะมาโชว์อะไรพวกเราลูก
โชว์เปตองครับ
เปตอง
ครับ
โอ้โหเล่นมานานยังครับ
ก็เล่นตอนมานี่เลยครับ
เล่นตอนมาเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเล่น
ไม่เคยครับ
นั่น
ก็นาน
เล่นเล่นตอนที่อยู่บ้านหรือว่าตอนที่มาอยู่วัดแล้ว
มาอยู่วัดครับ
เลอ
แล้วไปไปรู้จักกีฬาเปตองได้ยังไงอ่ะ
ก็เห็นเขาเล่นกันนะครับ เห็นเขาเล่น
ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยเหรอลูก
ครับ
เคยดูพี่ๆที่เคยมาแข่งเปตองในรายการไหมลูก
เคยครับ
เก่งนะ
เก่ง
สู้ได้ไหม
ได้ครับ
อ่างั้นวันนี้ก่อนจะแสดงความสามารถความฝันที่น้องภูอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
จักรยานให้ผมกับน้องครับ
โอ้โหเผื่อแผ่ให้น้องด้วยนะทุกวันนี้มีไหมลูก
ก็มีครับ
แล้วอยากได้คันใหม่ไปเพราะว่าอะไรลูก
เพราะมันเก่าแล้วครับ
อ๋ออันอันมันเก่าแล้วเนาะอ่างั้นวันนี้สู้ๆเต็มที่เลยนะลูก
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
งั้นเชิญค่ะ
สวัสดีลูก ขอบคุณนะครับที่มารายการน้องภูท่านผู้การครับอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับคือเจ้านายคุณพ่อเนี่ยเอ็นดูน้องแล้วก็ท่านมีพระที่นับถืออยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งตรงนั้นเนี่ยสามารถจะดูแลน้องเรื่องการศึกษาได้ดีแล้วก็มีสภาพความอยู่ที่ดีแล้วไม่ใช่แค่ดูแลตรงนี้นะครับท่านส่งเงินให้ด้วยเดือนละ สามพัน เป็นค่าใช้จ่าย ทั้งปีนี่แหละครับแล้วน้องเนี่ยคือใช้จ่ายแล้วมีเงินเก็บด้วย ที่ผ่านมาเก็บได้เท่าไหร่ลูก
แปดพันครับ
แปดพัน
อุ้ย
คือคือไม่ได้ใช้หมดไงครับเก็บได้ แปดพัน เพราะเก็บได้ แปดพัน เนี่ยพอเจ้านายคุณพ่อรู้ก็เติมเงินเข้าไปให้ อีก สองพัน ตอนเนี้ยในสมุดเงินฝากมีอยู่
หนึ่งหมื่นครับ
มีหนึ่งหมื่น นี่มีหนึ่งหมื่นแล้วคือ
ใจบุญจังเลย
คือคือท่านเมตตาผมเข้าใจว่าอย่างนี้คือมันมีบางอย่างที่ต้องสูญเสียไปก็คือ โอกาสในการอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว
อืม
แต่ตรงนี้พ่อแม่พยายามเติมเต็มด้วยกันเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งแต่อย่างนี้ฮะระยะทางไกลครับแล้วรถเครื่องที่บ้านเนี่ยเก่ามากเดินทางครั้งละสามชั่วโมงไปสามกลับสามนี่คือหกแล้วไปทีก็ไม่ค่อยพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าคือลูกอีกสองไงใช่ไหมลูก
อืม
ครับ
คือผมว่าพ่อแม่ก็ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วด้วยความจำเป็นบางอย่างพี่ซุปเข้าใจว่าปู่เข้าใจใช่ไหมลูกว่า
ครับ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความปรารถนาดีของผู้ใหญ่ที่เรา
ใช่ครับ
อยากให้เรามีอนาคตที่ดี
ครับ
ภูลูกพร้อมแสดงฝีมือยังลูก
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ครับ
พวกเราครับกำลังใจน้องภูครับ
อ่า
ทีมงานครับพี่ซุปขอจัดสนามครับ
มาเลยสนามมาแล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมครับ และวันนี้ทีมงานซุปเปอร์เทนก็ได้เตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ ที่น้องภูไม่เคยรู้มาก่อน ด้วยการเชิญครอบครัวของเขามาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเชียร์น้องภูแบบสดๆ ที่สตูดิโอครับ
ท่านผู้การครับที่ผ่านมามีเด็กเปตองมาบนเวทีซุปเปอร์เทนหลายคน
ครับ
แล้วก็เราท้าทายด้วยโจทย์ยากๆวันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต่อยอดจากความยากตรงนั้นนะครับโจทย์ที่เราสร้างสรรค์วันนี้ครับจะเป็นโจทย์ที่เราท้าทายเด็กที่เพิ่งหัดเล่นได้หนึ่งปีแต่ก็ไม่ง่ายนะลูก
ครับ
ลองดูนะ
ครับ
สู้นะ
ครับ
ทีมงานครับโจทย์มาครับ ภูลูกประจำที่ครับท่านผู้การครับ
อย่าบอกนะว่า
พี่หอยดูรู้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
คือ
เอาลูกกลางออกจากตรงนั้น
ถูกต้องครับภูลูกเรามีโอกาสสามครั้งตีเฉพาะลูกสีเงิน
ครับ
และห้ามลูกสีเงินโดนลูกสีแดงอยากได้กำลังใจจากใครเป็นพิเศษลูก
จากพ่อแม่ครับ
พ่อแม่เอานี่นี่อ่ะพูดกับกล้องนี่ลูกนี่ถ้าพ่อแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้นะลูก
ครับ
อยากจะขอกำลังใจอะไรพ่อแม่เชิญเลยครับ
พ่อแม่ครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ผมจะสู้เพื่อพ่อกับแม่ครับ
อืม
เยี่ยม
สู้ๆนะลูก
โอกาสสามครั้งนะลูกและนี่คือโอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
โอ้โหโจทย์ต่อไปพัฒนาความยากมากขึ้นทีมงานตั้งชื่อโจทย์นี้ว่าเปตอง Hole in One
โอ
ทีม้งานครับมาครับ
เข้าหลุมอย่างนั้นเหรอ
ทีเดียว อืม
ทีเดียวเลยเหรอโบ๊ะเลยเหรอ
ความยากของโจทย์นี้คือต้องเข้ารูนั้นนะครับแล้วต้องไม่ให้ลูกเด้งออก
กระเด็น กระเด็นออกได้ไหม
ไม่ได้ครับ ต้องเข้าแล้วไม่ออก
ครับ
โทษนะครับมันต้องต้องอย่างนี้ครับเข้าไปแล้ว เนี่ยเหลี่ยมมันต้องประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าเข้าเหลี่ยมข้างเด้งออกคือมันต้องเข้าตรงกลาง ครูลูกโอกาสสองครั้ง
น้ำหนักต้องได้
สองครั้งเองเหรอพี่
โอกาสสองครั้งครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งไปครับ
เอ้ย
นิดเดียวเองอะ
เข้าเหลี่ยมเลย
นิดเดียวนิดเดียว
เข้าเหลี่ยมเนี่ยครับ
บุบเลย
คือถ้าถ้าเบากว่านี้นิดนึงอะลงเลย
มาขวาหน่อยลูกมาขวาหน่อยเหลือหนึ่งลูกครับ โอกาสครั้งที่สองไปครับ
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปแล้วอ่ะ
ไม่เด้งออกมา
แต่มันเด้ง
เข้าไปแล้วอ่ะ
ไงไม่ได
ออกมา
้
มันเข้าแล้วครับอย่างที่เราเห็นเข้าแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับเข้าเราต้องต้องไม่เด้งออกมาดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวรายการมีตัวช่วยให้ทีมงานครับขอตัวช่วยน้องครับ นี่คือตัวช่วยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อช่วยไปอีกเหรอ
นี่ช่วยเหรอคะ
อ๋อช่วย
เล็กลงไปอีก
ครับ
ช่วย
ช่วยให้ลำบาก
มันช่วยยังไง
ช่วยให้ลำบากขึ้น
พอรูมันใหญ่อะน้องไม่มีสมาธิพอเราทำให้รูเล็กลงเนี่ยมันจะโฟกัสมากขึ้น
ใครบอก
อ่า
ถามเขาหรือยัง
อันนี้ทีมงานคิดกันเอง มันยากขึ้นเยอะเลยแหละ
ครับ
โอกาสเท่าเดิมสองครั้งเมื่อกี้อะที่เด้งออกไม่นับ เริ่มใหม่เลยลูกเอารูเนี้ยลูกถ้ารูเล็กลงทำได้ถือว่ารูใหญ่ ก็ได้เหมือนกันเพราะโจทย์นี้ยากกว่า
ครับ
ครับ
พร้อมไหมลูก
ครับ
ใช่ครับ
เป๊ะ
ใช่
เป๊ะ
ใช่ โอ้โหฟึบเลย
เข้าสู่โจทย์ต่อไปครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ กรรมการเลือก ผลไม้หนึ่งชนิดที่ท่านชื่นชอบครับ
อืม
น้องมะพร้าวอ่ะ
อ่าดูมะพร้าวผ่าน
เอามะพร้าว
พี่โก้เอามะพร้าว
มะพร้าวตอนแรกจะเลือกส้มแต่ว่าคงไม่ใช่ของเรา
อ่า
นะฮะ
ไม่ดีหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ มีเจ้าของมีเจ้าของ
ใช่มันมีเจ้าของ
ต้องมีเจ้าของ
อ่า
ไง
แล้ว
แต่นั่นเค้กนี่พี่อันนั้นเป็นเค้ก
ส่วนประกอบอะไรเขาเอาหมด
อะไรที่มีคำว่าส้มเป็นของผม
ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของเราอ่าเข้าใจ
อ่า เอานี้ค่ะ
ครูเลือกแอปเปิล
แอปเปิลค่ะ
อ่าครูหยิบไปเลยครับ
โอเคค่ะ
อ่าทีมงานเหลือสองอย่างครับให้พี่หอยเลือก
ไม่เอาจะเอาอันนู้น
โอ้
ทีมงานเหลือสองอย่างให้พี่หอยเลือกครับ
ย
ไม่เอา
อันนี้อันนี้ไม่มีแล้วครับพี่เหลืออยู่สองอย่าง
ไม่
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่ลำเอียงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไบแอสก็จำใจเลือกเลยพี่จำจำใจเลือก
มันลักษณะคล้ายมากที่สุดก็ต้องเป็นอันนี้ครับ
เออ
โอ้โ
อ่
มันต้องเป็น
ห
า
ไกด์นี่
ทดแทนพอไหวพอไหว
ทดแทนได้ทดแทนได้เอา
โอเค
ใจหลาย
ท่านผู้การครับสิ่งที่ท่านเลือกอ่ะ มันมีผลต่อชีวิตน้อง
วิ
และชีวิตกรรมการด้วย
ครับ
ขอเปลี่ยนสนามครับ ท่านผู้การครับ
ครับ
ลูกสีนะครับเขาเรียกว่าลูกแก่น
ครับ
ปกติน้องภูเนี่ยเขาเป็นสายสายวางคือทีมใดเนี่ยวางลูกเปตองใกล้แก่นเนี่ยจะได้คะแนนคือ
ใกล้แก่น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องวางให้ชิดทีเนี้ยสามลูกเนี่ยที่ท่านเลือกเนี่ย โจทย์เราคืออะไรครับ
เอาไปวาง
คิดว่าเราให้เลือกคืออะไร
วางขวาง
โยนให้ได้ใกล้แก่นที่สุดเงี้ยเหรอ
โยนสิ่งเหล่านี้เหรอ
เนี่ยนะ
เออ
ไม่
โจทย์เป็นแบบนี้ครับก็คือว่าน้องจะโยนเปตองเข้าไปชิดลูกแก่นให้ได้มากที่สุดทีเนี้ยเราอยากได้แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะห่างซึ่งระยะห่างเนี่ยถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าครับ สมมุติว่าน้องโยนเนี่ยเข้ามาตรงเนี้ย แล้วผมวางมะพร้าวลงไปได้ อย่างเงี้ยคือระยะห่างเกินลูกมะพร้าวเนี่ย กรรมการท่านเนี้ยจะถูกลงโทษ
อุ้ย
ถ้าหากว่า
เฮ้ย
น้องวางประมาณนี้แล้วมะพร้าววางไม่ได้เงี้ยครับนึกออกไหมครับมันวางไม่ได้เพราะเพราะมะพร้าวมันใหญ่กว่าอย่างเงี้ยท่านเนี้ยรอด
มะพร้าวก็รอด
อ๋อ
โอ้โห
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
คุณซุป คุณบอกผมว่ายังไง
ครับพี่
คุณบอกให้ทำให้ผมเล้าใจขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ครับ
อะไรมีใครพูดอะไรไม่มีใครพูดเลยนะ
เออ ผมผมมองว่าผลส้มมันใกล้แอปเปิล
เออ
อ่า
มันไม่ตื่นเต้น
เออ มันไม่ตื่นเต้นใช
นั่นหมายความว่าในทางทฤษฎี
่ ฮะ
เอ่อยากสุดเนี่ยคือ
พี่อ๋อย
ดีนะ
พี่หอย
ไม่เลือกสตรอเบอรี่
ตระกูลเดียวกันอันนี้ถือว่าตระกูลเดียวกัน
ทีมงานครับเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นมาเลยครับ
กับส้ม
มาแล้วลูกโป่งอีกแล้ว
จริงดิ
โอ้โหเอาแยะ
วู้
เฮ้ย
ท่านผู้การครับโอกาสเข้าทำครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวอ่ะ
ครั้งเดียวเลยครับ
เอาใกล้ๆเลยลูก
ภูลูก
ครับ
โอกาสครั้งเดียวเลยลูก
ครับ
วางให้ชิด
ครับ
ถ้าเกิดเราชิดมากที่สุดเนี่ยกรรมการผ่านทุกคน พี่โก้มีโอกาสสูงสุด
ใช
ใช่เพราะว่าเว่ลา นี่หนูหนูวางได้เยอะมากเลยลูกเพราะว่าพี่นี่มีขั้วอีกไหม
โอ้ยกลัวไม่นับ
ไม่ได้
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่นับ
เธอขนาดนี้แล้ว
วางใกล้ลูกแก่นนะลูก
ครับ
เตรียมตัวนะครับ ระยะห่างจะอยู่ระหว่างลูกมะพร้าวแอปเปิ้ลหรือว่ามะนาว ขึ้นอยู่กับน้องภูนะลูก
โอ้ยฉันรอดฉันรอด
เอ่อด้วยสายตานะครับ
ลุ้น
มะพร้าวรอดแอปเปิลรอดเชื่อดูสิ
ลุ้นคนนี้เถอะ
แอปเปิลเนี่ยรอดแน่ๆผมขอดูในมือพี่
ผมทำให้มันอุ้มน้ำนิดนึง
เออ
เอ้ยไม่ลงใกล้มากแล้ว คุณจะเดินให้มันกระเทือนดิโอ้ยลงไม่ได้ลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
เป็นฝั่งเป็นฝั่ง
เออถ้าถ้าแนวนอนลงได้เปล่า
เอออันเนี้ย
ก็ไม่ได้
วางสิ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้วาง
ปล่อย
แนวนี้ก็ขวางครับ
โอ้โห
ไม่ได้
ได้
เกณฑ์ว่า
สำเร็จ
ภารกิจนี้ผ่านทุกท่านครับ ทีมงานครับเชิญครับเก่งมากครูลูก
สุดยอดสุดยอด
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถของน้องภูทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่าชื่นชมมากเลยนะลูกนี่เพิ่งเริ่มใช่ไหมในการเล่นเปตองเราคงฝึกเยอะมาเลยมีความสามารถที่ดีเร็วขนาดนี้นะลูกนะอีกหนึ่งเรื่องที่ครูอยากชื่นชมหนูเลยก็คือ ความเข้าใจของหนู คือเด็กอ่ะก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่ใครๆก็เป็นลูกแต่วันนี้หนูได้รับความเมตตาได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นั่นแปลว่าหนูต้องมีความน่ารักอะไรบางอย่างมีความดีอะไรบางอย่างที่ผู้ใหญ่ท่านเห็นว่าหนูสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้แล้วหนูก็เข้าใจเพราะหนูรู้ว่าหนูมาตรงนี้เพื่ออะไรเนาะฉะนั้นมาตรงนี้ทำให้เต็มที่นะเราได้โอกาสแล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะลูกพัฒนาฝึกฝนตัวเองไม่ว่าจะด้านการเรียนด้านกีฬากิจกรรมอะไรที่หนูอยากทำทำให้เต็มที่แล้วสำคัญอย่าลืมพระคุณของผู้ที่เขาเมตตาเรานะลูกนะฝากไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาภูมาซูเปอร์เท็นนะครับก็คือเขาอยากได้รถจักรยานของเขาแล้วก็อยากขอเผื่อคันหนึ่งให้น้องครับทั้งสามท่านครับนี่คือความฝันของพี่ชายครับ
พวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ครูลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเป็นเด็กดีความสามารถแล้วก็ความเป็นพี่ชายที่อยากจะให้ของขวัญน้องให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในภูมากนะลูกและให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับภูลูกหันไปมองด้านนั้นครับ เอามือปิดตาไว้ก่อนครับ พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันให้น้องภูจาก King Power ครับ
โอ้โหอย่างหล่อเลย
สุด
ภูพร้อมนะลูก
ครับ
เอามือลงแล้วหันมามองได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือจักรยานรุ่นที่มีโช้ครู้ไหมโช้คมันช่วยอะไร ช่วยรับแรงลูกเวลาทางมันขรุขระหรือว่า ลงมาจากที่สูงไปที่ต่ำเนี่ยเขาช่วยรับแรงแล้วก็ มีเกียร์ลูกเกียร์เนี่ยจะช่วยทดแรงเราเวลาขี่จะสะดวกขึ้นนะครับนี่คือของเราและนี่คือของน้องน้องชื่ออะไรภู
น้องพบครับ
นี่คือน้องพบนะลูกและนี่ของพี่ภูไม่ใช่แค่นี้นะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้หนูด้วยรวมวันนี้มอบให้น้องภูจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ภูลูก วันนี้ทำความฝันได้สำเร็จแล้วภูอยากพูดความรู้สึก ตอนนี้ที่เรารู้สึกกับใครที่สุด
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่นะลูกอ่ะภูลูก ถ้าพ่อกับแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้นะลูกอยากจะพูดอะไรกับพ่อและแม่พูดผ่านกล้องตัวนี้ได้เลยครับเชิญครับ
พ่อครับแม่ครับผมทำสำเร็จแล้วนะครับถ้าผมโตขึ้นผมจะเลี้ยงพ่อแม่ครับเหมือนตอนที่พ่อแม่เลี้ยงผมตอนเด็กๆครับ
รักใครลูก
รักพ่อกับแม่ครับ
ดังๆลูกรักใครลูกบอกพ่อแม่เลย
รักพ่อกับแม่ครับ
รักขนาดไหนลูก
รักมากครับ
ขนาดไหนขนาดไหนทำมือสิลูกขนาดไหน
บอกพ่อแม่เลยลูก
รักขนาดไหน
รักมากเลยครับ
อุ๊ยอย่า สวัสดี
พ่อแม่น้องภูแล้วก็น้องพบครับสวัสดีครับ
โอ้น่ารักจังเลย น้องพบนี่จักรยานที่ภูมาให้
นี่พี่ภูเขาหาให้เราลูกพบชอบไหมลูก
น่ารักจังเลย
ครับ
เป็นไงบ้างลูกไม่เจอพ่อเดือนหนึ่งไม่เจอแม่เดือนหนึ่ง
ครับ
นี่เป็นอ้อมกอดที่น้องรอคอยทุกเดือนพ่อครับเดินทางไกลเนาะ
ครับ
ต้องขี่รถเครื่อง
ขี่มอไซค์
มอไซค์เนาะสามชั่วโมงไปสามชั่วโมงกลับ
น่าประมาณนั้นครับ
อืมคือเข้าใจแหละว่าไม่ใช่แค่ ภูที่คิดถึงพ่อแม่พ่อแม่ก็น่าจะคิดถึงภูเหมือนกัน แล้วเราเราบอกลูกยังไงเวลาที่ลูกต้องไปเรียนจากอีกจังหวัดหนึ่ง
ก็บอกให้เขาอดทนครับเพื่ออนาคตตัวเอง
ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจว่าเป็นอนาคตของน้องเองเนาะ
ก็อยากจะขอขอบคุณ
เอาเอาพ่อเอานี่ถ้าเท่าแก่อยู่กล้องตัวนี้พ่ออยากจะบอกเลยเท่าแก่เชิญเลยครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณพี่หนุ่มกับป้าต่ายครับ ที่ช่วยเหลือครอบครัวผมตลอด ครับ
ลูกเราเป็นเป็นเด็กยังไงพ่อ
เด็กขยันครับก็ให้เข้าช่วยช่วยเหลือ คนอื่นนะ
เขาเป็นเด็กดีจริงๆนะดูจากวิธีที่เขาแสดงออกดูจากการพูดจาเขาดูจากแววตานะเราเชื่อว่าเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู เป็นโชคดีของครอบครัวที่มีเท่าแก่เนาะแล้วก็เป็นโชคดีของครอบครัวที่เราเลี้ยงดูกันด้วยความเข้าใจ
ครับ
วันนี้ก็ให้น้องภูได้ความฝันพิเศษนะลูกเป็นอ้อมกอดอุ่นๆจากพ่อแม่และก็น้องอีกสักครั้งนะเอากอดพี่เลยลูก พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้แล้วลูกภูอยากจะบอกอะไรพ่อแม่เชิญได้เลยลูกไม่ต้องพูดผ่านกล้องเลย
ผมรักพ่อแม่ครับ ผมอยากจะขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กครับขอบคุณครับ
สิ่งที่โดดเด่นในน้องภูไม่ใช่แค่ความสามารถนะครับแต่จิตใจเขาครับเขาเป็นเด็กที่เป็นเด็กดีเป็นเด็กกตัญญูและเด็กแบบนี้ครับที่ซูเปอร์เทนชื่นชมนะครับอัจฉริยะพันจิ๋วเปตองของเรานะครับน้องภูครับ และขอบคุณพ่อแม่มากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีลูก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เข็นไปเลยเข็นไปเลยเข็นไปเลย
โอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่ครับภูพบสวัสดีนะครับ
ปั่นกลับประจวบไปเลยลูก
มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการเรียนต่อชั้นม หนึ่ง ม สี่ หรือปวช หนึ่ง ซึ่งมีมาต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วนะครับโดยสามารถส่งใบสมัครขอรับทุนการศึกษาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้หรือเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ในเพจซุปเปอร์เทนซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ